อุ้ยโอ้โหครับ งานนี้มีลุ้นครับ จะไม่ไม่ปล่อยให้หลุดมือเลยนะครับ นี่ฮะโอ้โห กุ้งดิ้นครับดิ้นฮะ ดิ้นดิ้นดิ้น นี่ครับท่านผู้ชมฮะ นี่ท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ แบบนี้กุ้งกุลาครับกุ้งลายเสือฮะ
นิดเดียวเดินเดินได้ เออโอ้โห
คืออะไร
กุ้งอะเอาไม่ได้ปั๊ม
แล้วนี้จะเอาได้ไหม
ฮะ
วันนี้จะเอาได้ไหม
รถทำนี่นำมาแล้ว น้องไล่วะเนี่ย พอเราคอมมันดีนะ
สวัสดีครับ ไต๋โทนี่บอยนะฮะ วันนี้เรา ไม่ได้ลงทะเลครับ เราจะไปหากุ้งกัน นี่ฮะ ออฟจะพาเราไปฮะ
เดี๋ยวก็รู้
จะพาเราไปเชือดหรือเปล่าไม่รู้คอยติดตามรับชมกันครับ แล้วจับมันยังไง
เนี่ยเนี่ยครอบ ครอบแล้วมันดีดขึ้นมาข้างบนเนี่ย เนี่ยบ่อนี้ออฟเลี้ยง แต่ว่าปูไม่ได้ปล่อย น้ำน้อยกว่าเมื่อคืนทีม
ดูบรรยากาศฮะนี่ครับมีลูกชายด้วยฮะ
ทีมเอายากันยุงมาไป
เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันครับ
นี่ครับอุปกรณ์
จะได้เรื่องเหรออุปกรณ์แบบนี้
นี่แหละ
วิธีมาเลยใช่ไหม
นี่แหละ
นี่ฮะดูอุปกรณ์เขานะครับ
เอายากันยุงมาจุ่มไป
อุปกรณ์เขามีไอ้ที่ครอบที่ครอบอันนึง
ที่บ้าน
เดี๋ยวดูที่ครอบก่อน
ที่บ้านแล้วกัน
นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์เรามั้งครับ อุปกรณ์เราอยู่ในติกนี้ฮะ นี่ครับอุปกรณ์เรา <laughs> โดบก่อนครับ นี่ฮะบ่อครับเอาแล้วแล้ววิธีวิธีเอาวิธีไปทำมันไงมันยังไง
เนี่ย เราจะมัน
ก็ส่องก่อนนะส่องให้เห็นก่อนนะ
ส่องให้เห็นแล้วครอบอันนี้เลย คอแล้วกุ้งมันจะดีดขึ้น
อ๋อ
จะดีดขึ้นมาแล้วคอปุ๊บตัวเนี้ย
อ๋อ อืม
กุ้งมันจะไม่มันจะดีดถอยหลัง นั่นแหละครอบเลย
นี่ครับ <coughs> น้องเขาบอกครอบนะฮะ ครอบแล้วกุ้งมันจะดีดขึ้น แล้วก็จับ ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ ลองดูฮะ
เนี่ยทำเป็นคลองทำเนี้ยแต่ว่ามันเล็กกว่านี้
ไม่ได้ออกทะเลก็ หากุ้งไป ทำซาซิมิเลยครับ
ที่ร้านนั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยไป
ตอนนี้ก็รอเวลาอีกสักพักหนึ่งนะฮะ รอให้มันมืดกว่านี้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ไฟส่อง ส่องลูกกระตามั้งครับ แล้วก็จับเดี๋ยวดูนะฮะว่าเราจะเจอกันบ้างไหมนะครับวันนี้ กี่ไร่เนี่ยบ่อเนี่ย
ตอนนี้
สี่ไร่
สี่ไร่ได้แล้ว บ่อนี้ไม่ถึง บ่อนู้นใหญ่ครับเพื่อน บ่อนู้นมันบ่อพักน้ำบ่อแรกอะ
อืม เนี่ยมันก็เป็น วิถีของชาวบ้านนอกอย่างพวกผมนะฮะ ไม่ได้ใช้ชีวิตเลิศหรูอะไรนะฮะ นี่ครับ ความสุขก็อยู่ ตามห้วยหนองคลองบึงแบบนี้ครับ ไปฮะพร้อมแล้วครับ เมื่อกี้ผมแกล้งๆส่องไฟลงไปนะฮะ เจอตัวเบลเลอร์เลย วันนี้เรามีความหวังแล้วครับ
ไม่มีเลย
ไปเดี๋ยว น้าออฟของเราจะนำนำทีม จะแห้วหรือจะรอดมาคอยดูกันครับ โอ้โหทางลง มันไม่หนีแล้ววะออฟ
มันไม่มี มันว่ายอยู่คานอยู่นั้น อยู่ตรงนี้
เจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้วเข้าไปดูกันครับ โอ้ยนี่ซากปูเนี่ยปูตายอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่
โอ้ยหลุม หลุมอะไรวะ หลุมปลา
เนี่ยว่า
เดี๋ยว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  ไหน
เนี่ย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 เห็นไหม
อ่านะครับเห็นตัวไหมฮะเห็นตัวไหมฮะนั่นครับ อ๋อ วึบเลย วึบดิ อดอดแดกวิ่งออกไปแล้ว
เฮ้ยจริงๆนะ
ไม่รู้ ล้วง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  มีปะ
เจ๋ง
มีไหม นี่มันรอดไปได้ไงวะ
ตัวมันเล็กมันไม่ดีด
โอ้ยเราเจอตัวแล้วครับ เจอตัวแล้วเมื่อกี้ฮะโอ้สำรอดตะข่ายไปครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับไม่ได้โลเราไม่เอาครับ
เฮ้ยตัวใหญ่ไปไหนวะวะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้ ขึ้นตื่นไหม
ขึ้น
โอ้กุ้งตัวเล็กๆก็มีฮะนี่ครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ ลูกมันครับ เอาปะนะ อยู่ในโพรงเลยเนาะ ตาใสเลย
ตัวเล็ก ตัวใหญ่ดิ
ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะเห็นตาไหมครับ นั่นฮะ
ไอ้ตัวใหญ่เป็นไหนวะ
นี่ครับโอ้โหกุ้งเต็มหมดเลยฮะ ใต้กอไม้ครับ แต่ว่าตัวมันไม่ใหญ่ฮะ ตัวมันไม่ใหญ่ เมื่อกี้ตอนเราอยู่ข้างบนส่องลงมาแล้วเจอตัวใหญ่ครับแต่ว่ามัน มันไปแล้ว โอ้ยโอ้ย
นี่พี่บอย
เหมือนหลุมปลานิลเลย
พี่บอย
หุยนี่ครับปูฮะ
บอยอะไร
อ๋อจับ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 ดิจับดิ โอ้ยนี่ฮะ
ตัวเมียด้วย
เอาละครับ งานนี้มีลุ้นครับ ทึบดีเอาโอ้ยนี่ครับปูครับโอ้โห ปูทองหลางครับ เดี๋ยวเราเอาไปเป็นเฉลยก่อนครับ เฉลยก่อน
ข้างไปเลย
โอ้โหได้ปูตวงแล้วฮะ นี่ครับได้ปูแล้วฮะ ปูดำตัวเบลเลอร์เลยครับ
แล้วจะไข่แล้ว
นี่ฮะ เฮ้ยมันเดินตกหลุมตกหลุมไม่หลุมปลานิลบอกว่าครับ
หลุมปลานิลพี่
เออมันต้องมีตัวอย่างเงี้ย
มีมันมีแต่ว่าน้ำมันใสมันไม่ติด นี่กุ้งตัวใหญ่เป็นไหนวะเนี่ย
เราลงมาเอากุ้งครับแต่เราเจอปูฮะ โอ้โห
พี่บอยพี่บอยถือนี่เอาไป
ทำอะไร
เจอกุ้งละ
เจอกุ้งเลย
เห็นปะ
เดี๋ยววะ
เห็นไหม
เออเอาโอ้ยโอ้ย
ตาแดงนะ บอยระวัง เจอ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับปูก็จะหนีบกุ้งก็จะจับครับแต่เหวงก็ใส่ปูอยู่ไม่ได้แดกแล้วครับตัวนี้ บุ๊บดิบุ๊บดิ บุ๊บดิ บุ๊บดิโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยไหวชิบหายเลย
หัวแล้วมันไว
โอ
โอ้ย้
ย
ไอ้สวิงก็เสือใส่ปู ใส่ปูอยู่ไอ้
ไอ้ไอ้ไอ้หนุ่มเอาเอานี่ไปก่อน
หายเอ้ย
โอ้ ไม่ได้แดกครับท่านผู้ชมฮะโอ้ยกุ้งตัวยาวเป็นศอก แม่งสวิงจากใส่ปูอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห มันอบอยู่ฮะ
มี มีเชือกฟางไหม
เดี๋ยวขึ้นไปมัดปูก่อนนะขึ้นมัดปูก่อน เฮ้ยเมื่อกี้สักเจอปูก่อน ดาว
มาขึ้น น่าจะมีไข่นะ
เออแต่เนื้อไม่น่าจะมีสีเนี้ย มีไหม เฮ้ยถุงแค่นี้จะพอใส่เหรอถุงเนี้ยโอ้โหถุงเล็กกว่า มาระดับไตโทนี่บอยด้วย ดูครับเมื่อกี้เจอแล้วไม่ได้แดกครับ
น้ำเยอะ
ไปฮะคอยติดตามกันครับ เอาเอาเอาเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วฮะ ปุ๊บดี
เฮ้ยไม่ดีดเลยบอย
ไม่ดีเลยอะอย่าบอกเลยข่าวร้าย ข่าวร้าย
มันว่ายอยู่อ่ะ
จริงอะ
อืม
ต้องเปลี่ยนมือนะ ตัวนี้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนมือนะ
จริงอะไม่ได้จริงอะ
ฮู้อะไรวะ
อุ้ย
โอ้ยตัวเบ้งเลยนี่ไง เฮ้ย โชว์หน่อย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 โอ้โหมาแล้วครับนี่
เล็กกว่าเมื่อเดียว
นี่นี่
อุ้ย
โอ้ย อดแดกยังอยู่เปล่า โอ้ยโอ้โหเกือบครับเกือบครับเกือบไม่ได้กินเลยโอ้โหเดี๋ยวใส่หลุมครับใส่หลุมกัน
เออไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ใส่หลุมกันครับ โอ้ยกระโดดครับโอ้โห กุ้งใหญ่มากครับเดี๋ยวแอบดูแอบดูก่อน นี่ครับ โอ้ย เราได้แล้วฮะ หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว
มันว่ายอยู่เมื่อเดี๋ยวอะ
ไปดูกันครับไปดูกันต่อหุ้ยนู่นนู่นออฟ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 นั่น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 
เออนี่นี่
นั่นนั่นนั่น โอ้โหนี่กุ้งธรรมชาติจริงๆเลยนะฮะ ปุ๊บปุ๊บดี ปุ๊บดี
ได้บอกว่า
โหได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมเราต้องเดินเบาๆเพราะเดี๋ยวน้ำขุ่นครับ
เฮ้ยพี่บอย
เฮ้ยเอาอีกแล้วทำหลอนอีกแล้ว
เฮ้ยไม่โดนจริง
โอ้มันอยู่ในหลุมเปล่าวะ โอ้ยต้องเบาๆเว้ยน้ำ ขุ่น มองไม่เห็นตา มีไหมไม่มี โอ้โห ตัวนี้พลาดฮะ ตัวนี้ไม่ได้กินครับ
ไม่ได้เรื่องนะ
ไม่ได้เรื่องแล้วฮะที่ครอบเนี่ยต้อง
น้ำมันเยอะด้วย
แหกทอดแล้วมั้งครับ เจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้วครับท่านผู้ชมครับ แป๊บนึงแป๊บนึง
มีลูกมะพร้าว
นี่ฮะ เดินหน้าหน่อย เอ้าเฮ้ยไปนู่นแล้ว นู่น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 ไอ้ไงวะ
เฮ้ยมันวิ่งข้างหน้าเหรอ
ข้างหลังออกข้างหลัง เอาอยู่อยู่อยู่รีบรีบรีบกดตีนก่อนรีบกดตีนก่อนกดตีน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 มันนะ รีบกดตีนชายชายมันนะ อยู่อยู่เห็นอยู่ไหนเมื่อกี้
อุ้ย
อยู่ไหม
เฮ้ยมันดิ้นออกทางไหนวะ
โอ้แสดงมันออกทางดินนั่นแหละ พอเรากดบางทีมันงึกงักงึกงักอะ
โอ้ยเหี้ยอยู่ในกันด้วย
ตัวใหญ่ด้วย อยู่ไหม
อยู่พี่บอย
เดี๋ยวเราปรับปรุงสวิงของเราใหม่นะฮะ
อันนี้มันไม่หนักนะพี่บอย
เพราะครอบกี่ทีกี่ทีแม่งก็หลุดหมดนะครับ ที่หาไปนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แก้มเราครับ อยู่ไหมได้ไหม เออเนี่ยเอาถือ ปิดก่อน ดูหัวคนดูดูพี่ด้วย มาครับถ่ายเงี้ย เดี๋ยวผมจะจัดการเองนะฮะตัวนี้ครับ ถือถือถือนี่ ดูเซียน เซียนหลังดูเซียนบอยไว้เป็นตัวอย่าง
อยู่ไหม
ระดับไหนแล้วออฟ ระดับไหนแล้วออฟระดับไหนแล้ว โอ้ยพอมันกดไปแล้วมันต้องรีบจับ นี่ฮะ ระดับเซียนบอยครับนี่ฮะโอ้ยโอ้ย ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง นี่ฮะเราเจออีกแล้วครับเราเจออีกแล้วฮะตัวนู้นครับนู้นครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะจัดการโดยผมเองครับ ไตโทนี่บอยครับวันนี้ไม่ได้ลงเรือ จับกุ้ง อุ้ยปลาปลาปลาในปลา นี่ฮะ
ตาแดงในกล้องเห็นเลย
เห็นไหม
เห็นในกล้องเห็นตาแดงเลย
ไอ้ตรงนี้ติดรากไม้ว่ะมันแอบรากไม้ว่ะ ได้ปะวะ
มันเป็นมันเป็นรากไม้เล็กๆพี่บอยมันเป็นหญ้าน้ำอ่ะ นะ ได้ไหม
ไม่ไม่โดนไหว
ได้ไหม
ไม่ได้ว่ะ แม่งโดนยาก
อืม
ไวชิบหายเนี่ยมันกระเดอะข้างหน้ามันกระเดอะ
ต้องทำต้องทำให้เหล็กหนักกว่านี้
หน้ามันกระเดอะ ในเราปล่อยไปกี่ตัวแล้ว
หลายตัวแล้วถ้ามันได้ได้เป็นสิบแล้วพี่
โอ้โหไต่ออฟก็แล้วไต่บอยก็แล้วนะครับไม่ได้แดกครับวันนี้ โอ้ย
นี่ได้มันได้เป็นสิบแล้วเนี่ย
เป็นสิบแล้วครับ ฮะคอยติดตามมันก่อนครับ ครับ นี่ฮะเราเจอตัวแล้วครับ เจอตัวมาแล้วครับ มานี่มานี่จะไปไหน ลงหลุมเว้ยฉลาดไอ้
อยู่ อยู่
หุ้ย หลุด
หลุดเฮ้ยหลุดจริงอะ
เฮ้ยจะออกจะออกไอ้เฮ้ยจะออก
นี่นี่อยู่นี่ตวงนี่
โอ้ย ไหนไหนไหนนี่นี่ก่อนตัวนะ
นี่
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ฮะสองตัวกล้องกล้องกล้อง นี่ครับท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมครับนี่ครับ
บอยดูน้ำคุณลูก
คุณ
กระต่าย
หัวไปแต่งหัวไปไหนวะ
กระต่ายทางไหนวะ บนฝั่งดินอยู่พี่บอย
โอ้ใช่มันฝังดินเว้ย
นั่นแหละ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 
อืม ไอ้เหี้ยฝั่งดินเว้ย
ฝั่งดินนะครอบง่าย
อืม บักเอฟเลยโอ้ โหตัวนี้ครับสะใจเลยครับ อืมอุ้ยอุ้ย
พี่บอย
ยังอยู่ นี่ฮะโอ้โห กุ้งกุลาครับกุ้งลายเสือฮะอุ้ย ไม่ต้องแดกเลยปิวเลย
โอ้
โอ้โหนี่ครับไปเลยฮะไม่ต้องกินแล้วครับมันจะโชว์อยู่ครับ โอ้โห ตัวใหญ่มาก โอ้โหตัวนี้น่าจะไม่ขีดกว่า
ไปไหนแล้ว
นี่ฮะเราเจอตัวใหม่แล้วครับจากเมื่อกี้ที่เราปล่อยไปตัวตัวตัวแขนนะไปดูครับ
พี่บอยพี่บอยเข้าห้องน้ำมาแล้วน่ะ
เฮ้ยนี่ตัวนึง ชิบหายแล้วอ๊อฟ
เอา
ค่อยๆตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่กว่า นี่ใหญ่กว่า โอ้อยู่ในหลุมด้วยอะ
พี่บอยพี่บอยตัวเนี้ย
ยังอยู่ไหม
ตัวตัวนี้ฝั่งดิน
เลย
ใช่
ฝั่งดินนะบายเลย
ฝั่งดิน
แม่งดีดจะออกแล้วเนี่ยจับไม่ได้ กูใส่ถุงก่อนดีกว่า ดีกว่า นี่ครับท่านผู้ชมฮะตัวนี้จะไม่ไม่ปล่อยให้หลุดมือเลยนะครับ อืม เฮ้ย
ครอบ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 ตัวนี้ครอบตัวนี้ครอบตัวนี้ สวย
อืม ดิ้นครับดิ้นนะ ดิ้นดิ้นดิ้น มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ อ้าว ทุกที่ ผ่านแล้วผ่านแล้ว ผ่านผ่าน
นู่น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 
เอาอุ้ยตรงนี้เยอะเว้ย ตรงนี้เยอะเว้ยตัวใหญ่ด้วย อืมต้องแบบนี้
อยู่วะ
หายสัตว์เอ้ย หาย
อยู่วะ
นี่ไง หลังชนเลยเส้นยึดเลย ฝั่งดินฝั่งดินนี่จะไม่พลาดเว้ย ถ้าฝังดินเสร็จหมดว่ะ
เสร็จหมดถ้าฝังดิน
โอ้มันทำรังอยู่
สาหร่ายวะ
อุ้ยอุ้ยโอ้ยเฮียทิม สุดยอดครับสุดยอดเอามา หลุดอีก เจอแล้วครับท่านผู้ชมฮะ นี่ครับ แต่มันอยู่ในกิ่งไม้ว่ะพอได้ปะวะ
ดีกับตาลด้วย ได้ไหม
ได้ได้ได้
โอ้ยต้องต้องให้ถึงมือตลอดนะ
ไม่ถึงมือแหมเฮ้ยนี่ฮะระดับไตบอยครับ อุ้ย ระดับไตบอยไปแล้วครับตาไปแล้ว
เดี๋ยวบอกนะ
หายไปแล้ว เฮ้ยมันมันลื่นจังวะ
ไปไหนวะ
แม่งเอ้ย มาอีกแล้วครับนี่ฮะ มาดูกันครับ ไตโทนี่บอยเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ไปไหนวะ
มันไม่ฝัง
มันแสดงมันมาจากตรงนู้นแล้วเมื่อกี้โดนมาแล้วโดน
ใช่
โดนหัวโอนมาแล้ว ไม่ได้กินอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ
แล้วมันหลุดบานจริงไหม
นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันครับ โอ้โห กุ้งเยอะจริงๆครับ แต่ว่าเราจับขึ้นมาแล้วมันหลุดมือ โห สุดยอดฮะเดี๋ยวไปดูครับ อืมเทแล้วเรียงมันถุง เรียงเรียงนี่ฮะ โอ้ย หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวครับ ที่ทำไปไปทำหลุดมือนี่ก็ต้องมีประมาณเกือบเกือบยี่สิบ นี่ฮะ
นี่
ปูดำอีกหนึ่งตัวครับ นี่ผลประกอบการของเราวันนี้ฮะ ครับ ก็นี่ฮะชีวิตบ้านนอกอย่างพวกผมนะครับ ก็หาปูหากุ้งกันแบบนี้ฮะเดี๋ยว เราจะนำวัตถุดิบเหล่านี้นะครับไปทำเป็นอาหาร ชิมกันทานกันฮะสดๆเลยครับ ขอติดตามกันนะฮะ มาถึงในรถแล้วครับ กุ้งครับ โอ้ ไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันร้านทะเลซีฟู้ดฮะ ไปเดี๋ยวเราไปอาบน้ำท่านก่อน อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในครัวของร้านทะเลซีฟู้ดแล้วนะครับ นี่ฮะวัตถุดิบที่เราไปหามาเมื่อกี้ครับ อันนี้เดี๋ยว เราทำต้มยำฮะ เดี๋ยวนี้มีต้มยำ กุ้งเผาแล้วก็ แกงกะทิปูดำครับเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันฮะ โอ้โหปูนี่ไข่แน่นเลยฮะ มาติดตามกันครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านทะเลซีฟู้ดกันแล้วนะฮะเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรออาหารครับวันนี้เราทำสามอย่างนะฮะกุ้งเผาต้มยำกุ้งแล้วก็แกงกะทิปูดำครับเดี๋ยวคอยติดตามกันฮะ นี่ฮะนายพรานของเราครับ นี่นายพรานพากิ๊กมาด้วยฮะ <laughs> มาแล้วครับต้มยำกุ้ง นี่ฮะ ต้มยำกุ้งของเรา โอ้โห ตัวฮะ ตัวครับ นี่ฮะ อืม นี่อะไรครับ ไหนเปิดนี่นี่อะไรเนี่ยหม้อเนี่ย โอ้โห แกงกะทิปูดำครับ นี่ฮะ โรยไปนิดนึง อืม กุ้งเผาครับ นี่ฮะเดี๋ยวให้ นายพรานของเราชิมครับ ชิมดู ชิมน้ำชิมกุ้งว่าเป็นไงบ้าง
อืมดูเหนียวยิ่งไหม
<laughs> ตัวมันใหญ่ <laughs> หืม
นี่ครับ
ยอดครับ หืม
ร้อนไหม
ลองดิ เป็นไง บูดไหม
สุดยอดนะครับ
สุดยอดสุดยอด เอาครับลุยฮะลุย เอาทั้งกระดองเลย
มันก็ลองแล้ว
ในตัวมีไข่เพียบอู้
ที่ตัวมีไข่ปะ
มีเพียบ โอ้นี่ฮะตัวเบลเลอร์เลยครับ เอาฮะ บริการนะครับโหนี่ฮะ
กระดองเดียวเต็มจานเลย
เขาบอกผมว่าเป็นงมกุ้งงมกุ้งอ๋อผมรู้แล้วฮะนี่ฮะงมกุ้งมาให้ภรรยาเขานี่เอง <laughs> ก็ทุกคนก็กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ นี่ฮะ แต่ผม กินไม่ได้ <laughs> แพ้กุ้งฮะแพ้ปูแพ้กุ้งแพ้อาหารทะเลครับกินได้เฉพาะหมึกกับหอยฮะ เดี๋ยวเรานั่งดูคนอื่นรับประทานไปแล้วกันครับส่วนผมนี่ฮะน้ำเก๊กฮวย อันนี้มีปลาเมี่ยงปลาทูมาเพิ่มครับ ก็ อย่าลืมนะฮะ น้ำจิ้มซีฟู้ดโคตรแซ่บ ทานกับอะไรก็อร่อยฮะนี่ครับ กุ้งเผาแบบนี้ฮะ เจอน้ำจิ้มครับ แบบนี้ครับ นี่ฮะอืม โคตรแซ่บ
เวลาลงไว้ไม่กลัวคนขโมย
ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe นะฮะ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะไปถ่าย แบบไหนกันทำอะไรกันก็คอยติดตามรับชมนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ
คลิปตัดแล้วพี่บอย
โอ้ยแม่งไข่ แต่ไข่นี่มันอย่างเยอะโอ้ยโคตรมันเลย
ถามเพื่อนน้องไก่
ได้ทำตอนได้ได้ถ่ายตอนทำป่ะ
ฮะ ถ่ายตอนทำนิดนึง ตอนหั่นตอนอะไรตอนอะไร
ถามแม่เพื่อนน้องไก่ค่ะ บอกว่าพ่อเขาเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
กินไม่หมดครับ กินไม่หมดฮะ กินไม่หมด เยอะจัด